มีใครมาบ้างมีแกคนเดียวเหรอ
พระ สัมภาษณ์ก่อนเรื่องมันจะมืด
อ๋อ ตามมาแจ้งตัว เดี๋ยวค่อยไลฟ์ เอายัง
มีเปิดไหมยัง
ไปแล้วไปแล้วโอเคยังโอเคยัง
พร้อมครับพร้อมครับ
ค่ะลูกมารับทราบข้อกล่าวหาเราให้การปฏิเสธหรือรับสารภาพค่ะ
ครับ ก็เบื้องต้นก็ปฏิเสธไว้ก่อนครับ ปฏิเสธ
ทั้งสองข้อหา
ครับ
วันนี้ได้รับคำแนะนำจากทางตำรวจหรือทนายว่ายังไงบ้างคะขั้นตอนต่อไป
ก็ต้องให้ทนายนะครับเป็นคนดูแลเรื่องนี้ครับ เพราะว่าผมเองก็คงต้องทำหน้าที่อื่นครับ
แต่เราให้การปฏิเสธเนี่ยเพราะอะไรอะคะ
คือ ข้อกล่าวหาเราก็ให้ที่เขากล่าวหา แล้วก็เราก็ให้สำนวนถ้อยคำไว้เพื่อเป็นหลักฐานเพื่อที่จะยืนยันทางอัยการอีกทีหนึ่งครับ
อย่างกรณีในเรื่องของการทำร้ายร่างกายเราก็ปฏิเสธเพราะว่าเราไม่ได้ทำอย่างเงี้ยเหรอ
จะบอก
อันนี้ผมให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่เรียบร้อยครับ ครับ เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ลุงมองว่าที่ลุงปฏิเสธเนี่ยด้วยความที่ว่าเจตนาของลุงจริงๆไม่ได้ต้องการอย่างนั้น
ใช่ครับ
รวมถึงเรื่องไม้มะค่าด้วย
ครับ
มันมีรายงานว่าเดี๋ยวจะมีการมาตรวจสอบพญานาคอะค่ะแล้วก็อาจจะมีการออกหมายเรียกลุงอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับคดีพญานาค
ครับ ครับ ก็ยินดีครับ
ถ้าจำเป็นจริงๆพญานาคต้องถูกทุบหรือรื้อ
โอ้ย ทุบก็บ่ดีแหละนะ ไม่อยากเห็นภาพนั้นครับ
แต่ถ้ามันถึงขั้นนั้นจริงๆอะคะลุง
ผมว่ามันคงไม่ถึงหรอกครับ ครับ เพราะว่า กฎหมายเราใช้ฉบับเดียวกันครับ ทุกอย่างต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันครับ
นายตั้มแล้วก็จะกลับแล้ว
ก็อันนี้ต้องเข้าไปพบทนายตั้มอีกทีหนึ่งครับ เพราะทนายตั้มเข้าพื้นที่ไม่ได้ครับ
จนถึงเวลานี้กังวลใจอะไรไหมคะ
ก็ไม่ได้กังวลใจแล้วนะครับ ผมก็ยัง เป็นลุงพลคนเดิมมาแหละ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกนะ
โอเค
ดีครับ
ได้
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จะไปเจอกันด้วยกันไหมครับคุณครับ
เดี๋ยวว่าตามไปค่ะ เป็นทนายของทีมของอยู่ที่มุกเราเหรอคะหรือทีมของตั้ม
ไม่แน่ใจนะครับ ครับ
แต่ก็คอยมาช่วยนะ
ครับ
วันนี้เห็น
มีคดี
ก็เนี่ยมันเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกก็ไม่ตื่นเต้นครับ คนทำผิดถึงจะตื่นเต้น ครับ
ลุงพลไม่ตื่นเต้น
ครับ
ขอชูอีกรอบ
คนทำผิดเดี๋ยวก็ถึงตื่นเต้น
นี่คือการ พิมพ์อย่างนี้เลยใช่ไหมคะทีละนิ้ว
ก็พิมพ์ครับ 6 แผ่น
6แผ่น
ครับ พิมพ์ทั้งหมด6 แผ่น มันเลอะล้างไม่ออกก็ไปล้างมัน
อืม
ก็คือ
อ๋อ
อืม
ไม่ตื่นโอเค
ครับ
อืมโอเคโอเค
คนทำผิดมันถึงจะตื่นเต้น
ค่ะค่ะ
เออ
ค่ะ
จับมือยังสั่นเลยคนทำผิดนะพี่
อ่าอ่า
เนาะ
แต่ตอนพิมพ์เราไม่ทัน
อ่า
Audio Jungle.